สนะวัชนาถาวร พูดเรื่อง เกียรติของสตรีมุสลิม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านคณะวิทยากรและสมาชิกทุกคน เกียรติของสตรีมุสลิม รู้ไหมว่า ฮิญาบที่อยู่บนหัวเรานั้นมีคุณค่าอย่างไร ฮิญาบคือเครื่องแบบของสตรีมุสลิมที่ถูกต้อง ฮิญาบจะบอกถึงเกียรติของเรา เกียรติของสตรีมุสลิม การที่เราใส่ฮิญาบอยู่นั้น เราคือผู้ที่สูงส่ง เราคือผู้ที่มีเกียรติ กว่าบรรดาบุคคลต่างๆ เราคือผู้ที่มีเกียรติณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่ฮิญาบเท่านั้น เราจะต้องปกปิด เราจะต้องแต่งกายอย่างมิดชิดด้วย ทุกคนลองดูสิว่า การที่เรา คลุมฮิญาบปกปิดอย่างมิดชิด มานั่งอยู่ตรงนี้ เพื่อศึกษาหาความรู้ตามแนวทางอัลอิสลาม กับการที่เราถอดฮิญาบแต่งกายไม่มิดชิด เปิดบางส่วนที่ควรจะปกปิด ไปเล่นน้ำสงกรานต์ เพื่อความสนุกสนานเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แบบไหนที่เขาเรียกว่ามีเกียรติมากที่สุด ตรงนี้เวลานี้ทุกคนมีเกียรติ แล้วเราจะลดเกียรติของเราลงหรือ อยากจะฝากทุกคนไว้ว่า ขอให้เรา ยึดมั่นในเกียรติของเรา แล้วก็เพิ่มเกียรติของเราเรื่อยๆไป เกียรติของสตรี อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่เราเอง เพียงแค่ยำเกรงศรัทธาด้วยใจ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูด
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เรียนคณะวิทยากรทุกท่านและ มุสลิมีนมุสลิมะทุกคนนะครับ การบริโภคข่าวสารในปัจจุบัน กับภาพลักษณ์ของมุสลิม ในปัจจุบันนะครับ ก็ข่าวที่ออกมาต่างๆนานาอย่าง มันมีภาพลักษณ์เสียหายกับพวกมุสลิมมากนะครับ อย่างเช่นว่าที่ อเมริกากับชาวอาหรับที่มีเหตุสงครามเกิดขึ้น แล้วข่าวรายงานว่าพวกอาหรับมันหัวรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้ไปวางระเบิดที่นั่นที่นี่แล้วมีคนตายกี่คน แต่ข่าวเหล่านั้นไม่เคยบอกเลยว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึง มาวางระเบิดเพราะสาเหตุอะไร สาเหตุที่แท้จริงแล้วก็คือพวกอเมริกาเนี่ยมันต้องการจะไปหาเอาผลประโยชน์จากพวกชาวอาหรับเลยแบบจะปกป้อง จะปกป้อง ถิ่นของเขาเขาจะปกป้องพวกถิ่นของเขาแล้วก็ไอ้พวกนี้มันมา ยึดอำนาจจะมายึดอำนาจเอาเราก็ต้องเชื่อไว้50-50แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า เวลาเราจะฟังข่าวสารอะไรเราก็ต้องไตร่ตรอง ให้เรียบร้อยนะครับว่าเรื่องไหนควรเชื่อเรื่องไหนไม่ควรเชื่อครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูดนางสาวณัจมีเทียนมณีผู้พูดนางสาวณัจมาจรกาพูดเรื่อง ความรู้อยู่หนใด
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านวิทยากรและท่านสมาชิกทุกท่าน ท่านทราบหรือไม่ว่าความรู้ที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ที่อะไร ความรู้เป็นสิ่งที่เราทุกคนพึงต้องมีประดับตัวเรา เพราะความรู้จะเป็นสิ่ง ที่ทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่าง ไม่ถูกหลอกลวง เพราะเรานั้นมีความรู้ติดตัว ถ้าคนที่มีความรู้น้อยเป็นผู้ที่ศึกษาน้อย ผู้ที่มีความรู้มากคือผู้ที่ศึกษามาก และผู้ที่ศึกษามากจะ ได้รับการงานที่ดี ได้รับอาชีพที่ดีตามความรู้ที่เขาได้ศึกษามา การศึกษาไม่จำเป็นต้องศึกษาอยู่ในตำราหรือหนังสือ แต่เราสามารถเจอได้อยู่ตลอดเวลา เช่นเราเจอเขาทำไม่ดีเราศึกษาเขาให้ได้รับความรู้เพื่อมาปรับใช้กับชีวิตเรา เราอย่าทำแบบเขา เราต้องทำตามแนวทางที่ถูกต้อง ดังนั้นความรู้อยู่ที่การศึกษา ดังที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่า วะอินนะมันอิลมุบิตะ อิลลุมี ความว่าแท้จริงความรู้นั้นอยู่ที่การศึกษา ความหมายของ หะดีษนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราศึกษาเราก็ ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็จะไม่ได้รับความรู้ในวิทยาการต่างๆ ฉะนั้นเราต้องศึกษาทุกสาขาและทุกแขนง ก็คือทุกสาขาและทุกแขนงก็คือต้องศึกษาให้รู้รอบๆด้าน ทั้งจะเป็นสายศาสนาหรือสายสามัญต้องเรียนควบคู่กันไปเพื่อดุนยาและอาคิเราะห์สุดท้ายนี้อยากจะฝากว่าขอให้ศึกษามากๆเพื่อจะได้เป็นผู้ที่มีความรู้มากๆ เป็นผู้นำที่ดี ในสังคม ตลอดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูดนางสาวซาฟินะลุมพลีวงศ์ผู้พูดนางสาวณัจมีเทียนมณีพูดเรื่อง นรกสวรรค์คุณจะเลือกใคร
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนท่านวิทยากรทุกท่านและเพื่อนๆทุกคน นรกเป็นที่อยู่ของชัยฏอน ลักษณะของชัยฏอน 1 เป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก 2 เป็นคนไม่ตรงเวลา 3 สกปรกโสมม สวรรค์ สวรรค์เป็นที่อยู่ของผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลักษณะของ ชาวสวรรค์ 1 การทำอิบาดะห์อย่างเคร่งครัด 2 ศึกษาคัมภีร์อัลกุรอาน 3 สะอาดทั้งภายนอกและภายใน สองกลุ่มนี้ คุณจะเลือกใคร ท้ายที่สุด แล้วคุณต้องเลือกสวรรค์ แล้วเพื่อนๆของคุณล่ะ มีลักษณะของชาวสวรรค์แล้วหรือยัง คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล
เตรียมพูดนาย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนคณะวิทยากรทุกท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน คุณโตแล้วหรือยัง ในความคิดของท่าน คุณโตแล้วหรือยังในความคิดของท่านคืออะไร แต่ในความคิดของผมคือ ผมไม่ได้โตแต่ตัว ก็คือผมโตด้วยสติปัญญาและมันสมองที่สามารถตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้หลายๆอย่าง มั่นใจว่าจะทำอะไรลงไป ก็ อย่ายึดคติที่ว่าโตแล้วทำอะไรก็ได้ นี่คือ โตแล้วสำหรับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูดนายอานัสโพธิวันผู้พูดนางสาวยานาจันเชื้อพูดเรื่อง ครูที่แสนพิเศษ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันดิยานาจันเชื้อ ขอเสนอเรื่องครูที่แสนพิเศษ ขอความสันติสุข ความเมตตา จงประสบแด่ คณะวิทยากรตลอดจนผู้อบรมทุกท่าน เด็กเอ๋ยเด็กน้อย เจ้านั้นค่อยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ครูจะสอนให้เจ้านั้นเหนือกว่าใคร เพื่อจะได้สู่หนทางที่ดีเอ่ย ทุกท่านคะ เรานั้นเคยคิดหรือไม่ว่าครูคนแรกของเรานั้นคือใคร เราเคยรำลึกถึงท่านบ้างหรือเปล่า ครูคนแรกที่สอนเราอ่านอัลกุรอาน ครูคนแรกที่สอนเราเขียนอลิฟบาตา และครูคนแรกที่สอนเรา อ่านรุกนอีมาน หลักการศรัทธา หลักการปฏิบัติ ซึ่งมีคุณครูท่านหนึ่ง คือคุณครูอับดุลรอห์มาน ครูท่านนี้ บางครั้ง ท่าน อาจจะสอน ในสิ่งที่ดี แต่ว่า บางครั้งเราอาจจะคิดว่าสิ่งที่ท่านสอนมันคืออะไร เพราะในความที่เราเป็นเด็ก แม้สภาพร่างกายของท่านจะไม่เอื้ออำนวย แต่ท่านก็ต้องขับรถมาสอนหนังสือ ในความที่เป็นครู ท่านต้องเสียสละทุกๆอย่าง อย่างเช่นในการทำค่าย ท่านยังพาเราไปรับบริจาค ท่านลำบากมากเพียงใด ถ้าไม่มีท่านเราคงไม่มีวันนี้ และความสำเร็จก็คงไม่เกิดขึ้นกับตัวดิฉัน ท่านสอนให้ดิฉันหลายๆอย่าง เมื่อคืนเวลาเที่ยงคืนแล้ว ทุกๆคนก็ต้องเข้านอน แต่ท่านยังมาให้แนวทางในการที่จะพูดสุนทรพจน์ ท่านสอนทุกๆอย่าง และนี่อยากให้ทุกๆคนรำลึกถึงครูที่แสนพิเศษ ครูที่มีพระคุณต่อเรา เพราะท่านคือครูที่แสนพิเศษ และจะต้องจดจำตลอดไปค่ะวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เก็บกระทง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีวิทยากรและ พี่น้องทุกท่านครับ ทุกท่านเคยพายเรือกันหรือไม่ ผมเคยพายเรือ ใน ตอนกลางคืนครับ แล้ววันนั้นเป็นวันลอยกระทง สายตาก็ได้เห็นไปเห็น คนเก็บกระทงอยู่ครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมสะดุดตานั่นก็คือ เด็กที่เก็บกระทงนั้นคือ เยาวชนมุสลิมครับ อะไรหรือที่ทำให้ ศาสนาเราถูกกลืนลงไปถึงขนาดนี้ ทั้งๆที่อัลกุรอาน ก็ได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ละกุมดีนุกุมวะลิยดีนศาสนาของท่านก็คือศาสนาของท่านศาสนาของเราก็คือศาสนาของเรา กับผม อยากให้ทุกท่าน ช่วยกัน ฉุดดึง อัลอิสลามของเรา ให้ ฉุดดึงอัลอิสลามของเราให้ เห็นในแง่บวกของ ศาสนิกอื่นครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์